เต็มตะกร้าเลยจ้าเพื่อนๆมาจ้ามาสัมผัสด้วยกันนะคะ เก็บเชอร์รี่สวนหลังบ้านนะจ้ะ ปลอดสารพิษจ้ามาจ้าติดตามดูในคลิปกันจ้าเพื่อนๆแค่นี้พอแล้วจ้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้ถึงจะมาเก็บใหม่นะคะ ตุมุติมิ โดกดีดงเต้นโดเต้นดง จะเพื่อนๆสตรอเบอรี่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะนี่จ้ะ ปีนี้รู้สึกว่ารวยเพิ่นจะบ่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆแต่ก็ ปลอดภัยจ้ะอันนี้เต็มทิม นี่จ้ะ รอบแรกนะคะเพื่อนๆสตรอเบอรี่ กับเชอร์รี่เต็มตะกร้าจ้ะ จะเพื่อนๆคลิปนี้แบบบ่ได้ตั้งโตแล้วจ้ะเพราะว่าน้ำไปเก็บเชอร์รี่มาได้หลายเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นเชอร์รี่พันธุ์หวานนะคะ น้ำก็ ถามสามีเนาะจ้ะว่าเชอร์รี่พันธุ์นี่เคยถามเล่าหลายปีแล้วจ้ะ เอามาเฮ็ดแยมได้บ่นะคะ แฟนน้ำเพิ่นบอกว่า พันธุ์นี้นะส่วนมากเขาจะกินสดนะคะแต่ว่าน้ำก็ ลองลืนความสามีเบิ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตัดเอาเม็ดเพิ่นออกเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้ม เคี่ยวต้มคือการทำกวนมะม่วงจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ พอมันสุกแล้วน้ำกะอยู่นี่จะมีแบบใบมีดเนาะจ้ะเป็นเครื่องใบมีดนะคะบดให้ละเอียดจ้ะ แล้วก็มันจะมีน้ำตาลสำหรับเฮ็ดแยมเนาะจ้ะ อยู่นี่เพิ่นเขียนว่า 3 in 1เนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็แต่งกิ่งด้วย กินมะนาวนะจ๊ะ น้ำลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเพราะว่าเก็บมากินกับบ่เหมิดจ้ะเพื่อนๆแล้วน้ำก็เลย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่หยังสงสัยจังเดี๋ยวน้ำจะเฮ็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้น้ำ จะไปเที่ยว ห้ามบวกเนาะจ้ะแต่เสียดายของนะคะ น้ำจะเอาใส่ขวดนี้เนาะจ้ะ ขวดแก้วแล้วก็ความลงนะคะ แล้วก็เก็บไว้ข้างล่างอยู่ ห้องใต้ดินจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะตักห่อนๆนี่จ้ะแล้วก็ความเนาะค่ะ แต่งกินเนี่ยเพิ่นมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะเป็นกลิ่นของ บักนาวจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะข้าวหนาน้ำเฮ็ดน้ำจะลงรายละเอียดก็นี่จ้ะอันนี้เป็นแบบ ว่า รวดเร็วนะคะกินบ่หมดเสียดายเลยลองเบิ่งครั้งแรกในชีวิตจ้ะเพราะว่าน้ำก็บ่ได้เกิดอยู่นี่สามีเพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดบ่ได้น้ำก็เลยมีความสงสัยจ้ะตอนแรกน้ำว่าสิกวนตากนะคะ แต่ว่าน้ำบ่ได้อยู่หลายมื้อน้ำก็เลยเอาเป็นแยมดีกว่าจ้ะ